สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ปราจีนบุรีนะคะ เช้านี้ที่ปราจีนบุรีค่ะ มาเดินออกกำลังกายนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนเส้นทางนะคะ พาชมบรรยากาศสองข้างทาง นะคะ สองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนา เป็นไร่สวนของ ของอันนี้เป็นของน้องสาวนะคะ น้องสาวกับพี่สาวติดกันเลย เป็นที่ว่างๆ ดอกหญ้าเยอะเลยค่ะ มาเดินออกกำลังกายกันนะคะ มีน้องหมาเป็นเพื่อนแต่ก็ น้องหมาก็เป็น เป็นกลัวๆนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ก็จะเดินตาม เยอะเลยหลายตัวเลย เขาจะเป็นกลัวๆหมา หมาบ้านนู้นจะมี หลังนู้นจะมีหมา เขาจะไม่ค่อยถูกกัน เราเดินนะคะ เดินออกกำลังกายตามเส้นทางนี้นะคะ อากาศดีนะคะวันนี้ ไปกันไปกัน พาเดินออกกำลังกายหน่อยแล้วมาแล้ว เจ้าเสือเจ้าเสือมาแล้ว แล้วมาแล้ว หมาบ้านนี้จะดุนะคะ เราเลยให้สมุน สมุนที่มาเป็นเพื่อนให้เขากลับเข้าบ้านไปแล้ว กลัวหมาบ้านฝั่งนี้จะกัดเอา เลยต้องเดินคนเดียวค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นสายแล้วค่ะ เดินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวบรรยากาศให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ แถวนี้เขาจะปลูกต้นยูคาลิปนะคะ เป็นนา ไร่นาสวนผสม เราจะเราจะ ตรงนู้น ไปฝั่งนู้นจะเป็นสวน เป็นไร่ของ ของพี่สาวนะคะ กับของพี่นงรักก็อยู่ใกล้ๆกันแต่ตอนนี้เราจะมาเส้นทางนี้ เส้นทางลัดไปท้ายสวนนะคะ ท้ายสวน ของพี่นงรักก็จะเป็น ของน้องสาวอีกสองคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะแถวนี้เป็นป่านะคะ เป็นป่าละเมาะป่า ไม่มีบ้านคนเลยนะคะ ก็มีแต่ น้องสาวสองคนเขาจะมาทำสวนไว้ เส้นทางยังเป็นลูกรังอยู่นะคะ สองข้างทางก็จะเป็นป่า อากาศดีค่ะ บรรยากาศสองข้างทางจะเป็นป่านะคะ ลึกเข้าไปถัดของ ถัดของเจ้านี้ก็จะเป็นของพี่นงรัก แต่ข้างในมันมันออกจะรกๆนะคะ ก็เลยเดินเลาะมาท้ายสวน หอบเลยค่ะทุกคน เป็นป่าก็ไม่น่ากลัวละค่ะทุกคนจะเป็น มาเก็บผักหวานเก็บผักเสม็ด ผักพื้นบ้านจะมีให้เก็บเรื่อยๆนะคะฝั่งสอง สองฝั่ง ถึงฤดูกาลก็จะพากันมาเก็บผัก ที่ชัยภูมิจะไม่มีให้เห็นแล้วนะคะ ถนนคอนกรีตแทบจะไม่มีเหลือแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษค่ะ ถนนลูกรังไม่ใช่ถนนคอนกรีต ประมาณนี้ ถึงแล้วค่ะท้ายสวน ท้ายสวนเข้าไปก็จะเป็นที่ของ พี่นงลักษณ์นะคะ ของพี่นงลักษณ์จะติดกับของพี่สาว ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ ถึงแล้วค่ะสวนน้องสาว สวนน้าปองที่เคยรีวิวให้ดู คลิปก่อนๆนู้น จะมี เป็นสวนของน้าปองอันนี้นะคะ แต่เรา คุณสมปองไม่มา มาแต่คุณดวงสมรน้องสาวอีกคนนึง มาเป็น เข้าทางนี้นะคะ พาออกกำลังกายด้วย รีวิวเส้นทางด้วยนะคะ มาแต่เช้าเลยน้องเขยกับ น้องสาว สวน สวนป่านะคะสารฝันจันล่านะคะ จันนี่ชื่อพ่อล่านี่ชื่อแม่ รวมกันก็เป็นสวนป่าสารฝันจันล่า นะคะเดี๋ยวจะพาไปชม ต้องมุดรั้วสละมั่ง ใส่กุญแจอย่างดีเลย สมาชิกมาต้อนรับนะคะ เขาวิ่งมาหาอย่างเป็นมิตรเลยไข่ต้ม น้อง น้องเขยกำลังทำห้องน้ำนะคะ ทำห้องน้ำไว้ที่สวน มาดูกันค่ะ น้องเขาขุดบ่อนะคะ ขุดบ่อน้ำบาดาลลง ขุดลงไปแล้วก็ใช้ไดโว่ใช้เครื่องสูบน้ำ นี่ค่ะสวน สวน น้องสาว ปลูกพืชเยอะแยะเลย ไข่ต้ม ไข่ต้ม เขาเป็นเขาเป็น เขาเป็นหมาจรนะคะเขามาเฝ้าสวนให้ เฝ้าสวนให้น้องสองคนเลย ถมที่จะทำกระท่อมมั้งเนี่ย ถมที่จะปลูกกระท่อมในสวน น้ำไหลแรงดีเนาะ สวัสดีค่ะน้อง สาว ชาวสวนคนสวย ตื่นมาแต่เช้าเลย
รดน้ำต้นกระล่อน
สวัสดียามเช้า
สวัสดีค่ะรดน้ำต้นไม้ค่ะ
นะ น้ำไหลดีเนาะ อันนี้ต้นอ๋อต้นมะม่วง
มะม่วงกะล่อนค่ะ
มะม่วงกะล่อนใช้เบี้ยหรือใช้ กี่ตอนกิ่ง
ตอนค่ะ
โอ้ต้นใบใหญ่เนาะใบงามเนาะ
อืม กำลังงาม
โอ้ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเขาจะ ริมนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปลูกมันสำปะหลังนะคะเดี๋ยวแอบดูฝั่งนี้ก่อน แอบดู ฝั่งนี้ก่อนค่ะฝั่งนี้จะเป็น จะเป็นสวนของเจนนี่นะคะ สวนเจนนี่ของพี่สาวแล้วก็ของน้องสาวอีก คนหนึ่ง ให้เขาปลูกมันสำปะหลัง อืม ต้นไผ่ทุกคน ไผ่งามเนาะเป็นลำหมดแล้ว นี่เข้าปีที่สองใช่ไหมต้นโตขนาดนี้ สองหรือสาม โอ้ปีเดียว ปีเดียวนะคะ กอไผ่เป็นลำแล้วค่ะโอ้ยทำข้าวหลามได้ไหมแบบนี้ สวนกำลังลง ต้นไม้นะคะ ใช่ไข่ต้มไหมนี่ไข่ต้ม ไข่ต้มคุณสมปองเนาะ เขาเฝ้าสวนเขาวิ่งลัดเมื่อกี้ ไผ่สร้างมน ริมรั้วจะปลูกต้นไผ่ พอกลางสวนก็จะเป็นต้นเงาะต้นทุเรียนต้นอะไรเยอะแยะเลย ปลูกต้นกล้วยต้นขนุน เยอะแยะมากมาย ข้างหลังก็จะเป็นปลูกต้นสัก ต้นสักหรือต้นยางเขาไม่รู้ ต้นโตไวมากค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ขนุน สองคน สองคนตายาย ต้นไม้ใหญ่ เป็นไม้เก่าที่เหลือไว้นะคะ เยอะเลย แต่ก่อนนี้จะเป็นป่าโรกป่าใหญ่ค่ะ ป่าที่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ ไม่ได้ถางมานานหลายปีตั้งแต่พ่อแม่เสียจากไป ก็เป็นที่ว่างโล่ง ฝั่งนี้ก็ เจนนี่กับพี่สาวอีกคนนึง เขาซื้อคืนนะคะ ซื้อคืนจากญาติที่เคยซื้อไป จำนวนแปดไร่ เนื้อที่แปดไร่ เขาปลูกมันสำปะหลังเต็มหมดเลย ปลูกมันสำปะหลัง สำปะหลังปีแรก จากป่าใหญ่ก็ถางให้มันสะอาดแล้วก็ปลูก มันสำปะหลังนะคะ โอ้ย เผลอปีเดียว ต้นไผ่งาม ไผ่มน ไผ่สร้างมน
ระบบน้ำยังไม่เสร็จค่ะ ก็เลยต้องระบบแมนนวลมือ
สมัยก่อนก็ใช้มือนี่แหละ
เออไม่มือ
ไม่มีฝักบัวหรอก
สมัยโบราณ
น้องสาวนะคะ
ไม่เดี๋ยวลุงตุ้มเขาจะทำวางท่อเดินสาย พี อี ยังไม่เสร็จเดินสาย พีอีแล้วก็
เดินประปา
กดสวิตช์
กดสวิตช์เอา อันนี้เขา
ตั้งตั้งเวลาปิดเปิด
อันนี้ตัดต้นไม้ใหญ่
อุ้ยร่วงแล้วป้านง
โอ้ย
ป้านงมาได้กินลูกฟิก
อ๋อ
เนี่ยมาดูแต่ยางยางมันเขาบอกว่ามันมีพิษเหมือนกันนะไม่ให้โดนยางถ้าคนแพ้มันจะแพ้
อืมน้องสาวเขาปลูก
ลูกฟิกลูกแรกนะเนี่ยลูกฟิก
เขาเขาปลูกไว้
ยี่ห้อคุรุมัสึอ้าวสุกหรือยังสุกหรือเหี่ยว
โอ้ มันสุกแล้วมันร่วง
สุกป้านงเนี่ยกินได้
ไม่เคยเห็น
ลูกฟิกค่ะลูกแรกเลยนะเนี่ย
อ
ลูกฟิกื
ม
พันธุ์ญี่ปุ่น อะไรนะคุรุมัสึเดี๋ยวเดี๋ยวดูชื่อก่อน
รู้มาสื่อโอ้เป็นลูกแล้วนี่นี่
นี่นี่นี่ ป้ายยังอยู่ค่ะ
อันนี้จะเป็นลูก
คุโรมิสึ
เดี๋ยวขอดูลูกอ่อนมัน
อันนั้นมันเขียว อีกมีดก็น่าจะได้ป้านงเด็ดเลยเอาลูกนี้เอาลูกนี้
อ๋อห่อไว้ มันเหลืองแล้ว มันเป็นออกสีม่วงมันก็จะกินได้
ใช่ใช่ สีม่วงคือแก่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้านงเลย นี่ค่ะ
อ๋อ ยังยังไม่สุก อ๋อ เหมือนลูกอันนั้นเลยนะหมอน
อ่าน่าจะได้นะ มะเดื่อฝรั่ง
คล้ายๆมะเดื่ออืม
โอ้ยลูกนี้ ลูกนี้ดำแล้ว
เหมือนมะเดื่อบ้านเรานั่นแหละ
นั่นแหละนั่นนี่ป้านงป้านงเด็ดเลยนะ นี่ได้เลย อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ห่อไปก่อนมันยังรู้สึกว่ามันยังไม่ดำมาก
อ๋อห่อไว้ก่อน ไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ยังไม่เคยชิมเหมือนกันแน่ป้านงมาชิมนะเนี่ย
<laughs>
อืมมะเดื่อฝรั่งปลูกไว้สองต้นค่ะ รอดอยู่ต้นเดียว
คล้ายมะเดื่อบ้านเรา แต่มะเดื่อบ้านเราจะลูกดก
มะเดื่อนั่นแหละมะเดื่อฝรั่ง นี่ป้านงดูลูกนี้นะ น่าจะกินได้ เดี๋ยวน้ำหมอนไปรดน้ำต้นไม้ที่นู้นกันนะป้านงดูไปก่อน
ตามสบายค่ะ ตามสบายเลย ป้ายชื่อยังอยู่ คุรุมากุ คุรุมิ มิ มิสุ ครั้งแรกที่เคยเห็นนะคะ ปลูกปีเดียวได้กินลูก นี่ต้นชมพู่ โตไวมาก น้องเข้ามาทำสวนอยู่ได้ประมาณ เข้าปีที่สองที่สามแล้วค่ะ สองปีกว่า น่าจะสามปีแล้ว อากาศดีดีนะคะทุกคน พามาชมบรรยากาศดีๆค่ะ นานๆจะได้มาเที่ยวบ้านเกิด พาทุกคนมาชมสวนน้องสาว คลิปที่แล้วเราไปชมสวน ฝั่งนู้นคือของน้องสาวอีกคนหนึ่ง ปีนี้เขาไม่ได้มาหรอก เขาหยุดเราน้อยวัน ทุกปีจะต้องพี่น้องมารวมกัน ปีใหม่ต้องมารวมกัน เจอกันทุกปี แต่ปีนี้ บางคนก็มาไม่ได้ ติดธุระ ไม่ว่ากัน ร่มรื่นมาก ฝั่งนู้นเป็นของเจนนี่ จะปลูกอะไรดีนะ นอกจากให้เขาเช่า ทุกคน ดินอุดมสมบูรณ์ จะปลูกอะไรดีคะ จะทำสวนแบบน้องสาว แรง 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 เรี่ยวแรงก็ไม่มีทำสวนแล้ว อายุแก่ขึ้นทุกวัน มะม่วง โตไวมาก มะม่วงงามมากเลย
ขนุนแดงสุริยาต้นนั้น
แดงสุริยา
แดงสุริยา
ต้นขนุนนะคะ
ปลูกไว้สองต้นตายไปต้นหนึ่งเหลือต้นเดียว กระท้อนอันนี้อีล่าอันนู้นอีล่าอันนี้ ปุยฝ้าย
จำชื่อได้หมดเลยเนาะเจ้าของสวน <laughs>
ไม่ได้หมดแล้วค่ะลืมบ้าง
มีแต่มีแต่ไม่ค่อย
ปุยฝ้ายค่ะ
ไม่ไม่ค่อยเออปุยฝ้ายนี่อร่อย กระท้อน
ไม่รู้จะจำผิดจำถูกป่ะนะ
ปลูกปีเดียวทำไมโตสูง
ปุยฝ้ายใบมัน
ท่วมหัวแล้ว
คนสวน เจ้าของพันธุ์เขาบอกใบมันจะสักๆจับดูใบมันค่ะ
มุนมุน เป็นขนขนอืม
สักๆเออแต่ถ้าอีล่าเนี่ยใบจะเรียบๆอันนั้นอีล่าจำได้
อ้าวชื่อเหมือนแม่เลย
ใช่พันธุ์อีล่า แต่ยังว่า
สวนสวนฝันจันล่า
อืมที่เหมือนไม่ล่าในรูปนี้
ใบเรียบเรียบอ๋อขนุน
อืม
ไม่ใช่ขนุน กระท้อน ใบมันจะต่างกันเนาะ อันนี้เป็นใบเรียบเรียบลื่นๆอันนั้นเป็นใบสัก
ใช่ค่ะ
ๆขยันจังเลย
ผลไม้
ผลไม้ผลไม้ตอนเป็นเด็ก
เขาเรียกว่าอะไรกระทกโลกไม่ใช่
กิ้งโกะ
บอกอย่างกิ้งโกะอืม
อ่า กิ้งโกะ
หรือ เหมือนที่เขาขายลูกใหญ่ๆอ่ะ
กระทกลก
อะไรเคฟเบอรี่ลูกใหญ่ๆอ่ะคล้ายๆกันรสชาติเคฟเคฟเบอรี่อันนี้พันธุ์อีล่า
ต้นอยู่ตรงไหนต้น
ใช่ไหมคะ
ผลไม้ป่านะคะ
เกิดเต็มอยู่ว่าตัดยากเอาออกหมด นั่นต้นผักหวานอีกต้นหนึ่งป้า ใกล้ๆต้นมะแขวนจ้องอ่ะ
อืม
เนี่ย
ผักหวานป่า
อืมอันนี้ของแท้ที่มันติดอยู่กับสวน
อืมหวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลยมันสุก
ถูกไหมอืม
ผักหวานผักหวานนี้
ป้านงกระเจี๊ยบไหมเนี่ยน้ำหมอนมันจะตัดกระเจี๊ยบหรือเปล่า
ต้นผักหวานนะคะ
ลูกกระเจี๊ยบแดง
กำลังผลิตกล้วย
อ้าว อันนี้กล้วยไข่นะนี่
ไม่ใช่
มี มีกล้วย อันนี้น่าจะ
วันนี้อันนี้เป็นอันนี้หมดน้ำว้าหมด
น้ำว้า
อุ้ยทำไมมันต้นเล็ก กล้วย
อันนี้น้ำว้าทั้งหมด
หรือว่าจะจำผิดไม่รู้
กล้วยไข่กล้วยไข่
มีไข่มีน้ำว้ามีกล้วยหอมแต่ไม่รู้อันไหนตรงไหนลืมหมดแล้ว
อืม ใบใบแบบนี้มันเป็นกล้วยไข่
ไม่รู้เหมือนกันมีสามพันนี่แหละ
น่าจะเป็นกล้วยไข่แหละ
เออ สามพันเดี๋ยวมันออกลูกค่อยรู้ว่าเป็นต้นอะไร
แต่
พันธุ์อะไร
แต่ข้างหลังนู้นต้นโตแล้ว
น่าส่งไปให้
บางต้นก็งามงามบางต้นก็เล็กเล็กกล้วยน่ะ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบลูกดก
ต้นพร้อมกันนั่นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะงามต้นอวบมาก
กระเจี๊ยบแดง
ลูกกระเจี๊ยบแดงค่ะ ต้มน้ำกระเจี๊ยบ
อืม
กองนี้ซากอารยธรรมที่มหารวมทิ้งไว้ให้
อืม
อ๋อ กิ่งกิ่ง กิ่งไม้ใหญ่เหรอคะ
ผลงานเขา
อืม
เดี๋ยวผมก็ต้องมาเก็บที่เก็บขยะตามไป
ช่าง ช่างจำเป็นมั้ง ทำรั้วทำรั้วขาดเลย
ค่ะมันล้ม
ช่างตัดต้นไม้ล้มใส่
นั่นลมพัดล้มเองค่ะนั่น ผักหวานค่ะอุ้ยรังมดแดง
ผักหวานต้นใหญ่
ผักหวานนี่เกิดเองตามธรรมชาติเนี่ยมันจะติดกับป่า
อืมเกิดเอง
เกิดเองผักหวานป่าบ้านเรา
อันไหนที่ อยู่ติดต้นไม้ใหญ่ก็เหลือไว้
อืม อืมก็เป็นเหมือนกาฝากอ่ะเขาต้องอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
ใช
คอยดูดกิ่นน้ำเลี้ยงของต้นไม้ใหญ่ สังเกตดูเนาะที่เราหาตามป่าเนาะ
ใช
มันจะอยู่ใต้ใต้ร่มไม้ตามใต้ร่มไม้
่
แล้วน้องเด็ดยอดได้แล้ว
<laughs>
เด็ดยอดผักหวานแล้ว
หน้าเริ่มเข้าหน้าผักหวานแล้ว
นู่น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 ยอดโน้นนู่นนู่น นะ
อืมเอาไว้ให้
ผักหวาน
ไว้ให้เขาเลี้ยงตัวเอง
อืม
อ๋อมีเปิดประตูน้อยถึงกันด้วย สวนคุณสมปอง มีคนมาแอบรดน้ำต้นไม้ให้ <laughs> คุณสมปองมีคนมาแอบรดน้ำต้นไม้ให้แล้ว สวนสวนสุขสมใจปองนี่ก็เคย เคยรีวิวแล้วครั้งหนึ่ง รีวิวสวนครั้งหนึ่ง ต้นไม้เพิ่มมาอีกเยอะเลย
คราวที่แล้วทำไมต่อได้อย่างนี้ต่อไม่ได้เลย
จะพาทุกคนไปดูบ่อ เขาขุดบ่อน้ำเหมือนกันเลย ถังเก็บน้ำด้วย วันนี้เจ้าของสวนไม่มานะคะ มาแอบชมสวนแล้ว บ่อน้ำนะคะ ลึกมากมองไม่เห็นค่ะมองไม่เห็นน้ำ ปลูกต้นสักปลูกต้น เยอะเลยนะคะโตโตเป็น โตเป็นป่าใหญ่แล้ว น้องเขาขยันมากเลย เขาอยู่กรุงเทพเขามาทำสวนไว้ที่ปราจีน แต่แต่สวน แปลงนี้อยู่ระยองนะคะ เจ้าของสวนอยู่ระยอง เขามาปลูกป่าไว้ สายละค่ะ มาชมสวนน้อง เดินออกกำลัง เดินกลับบ้านต่อนะคะ อากาศดีดีค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบ้าง ป่าใหญ่ สวนในป่าใหญ่ สายมากแล้วเดี๋ยวรีบเดินนะคะมันจะร้อน พระอาทิตย์ขึ้นสูงลิบเลย เดี๋ยวจะร้อนก่อนรีบเดินก่อนนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นของ นงลักษณ์ทำครัวนะคะ เข้าไปฝั่งนู้น มันลึกมาก มันรกมากเลยไม่ได้เข้าไปค่ะ สายแล้วค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเดินออกกำลังกาย แล้วก็ไปพาชมสวนของน้องสาวนะคะ ตอนนี้เราออกจากสวนมาแล้ว มุ่งหน้ากลับบ้านแล้วนะคะ ได้ชมบรรยากาศสวยๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ ได้เดินออกกำลังกาย อากาศยังเย็นสบายอยู่นะคะ ลมแรงนะคะ แต่ว่า แดดก็เริ่มร้อนแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ชมใหม่นะคะ เป็นการออกกำลังกาย ต่างจังหวัดคือบ้านเกิดนะคะ ที่ปราจีนบุรี เดี๋ยวยังไงก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้ก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดอกหญ้าสวยๆ